สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ กับเรื่องราวในเวอร์ชั่นฟุตบอลโลกครับ มาถึงนัดที่ สิบเอ็ด กันแล้ว กระทิงดุครับ สเปนพบกับกล้วยหอมคอสตาริกา เอ๊ะทำไมฉายามันแตกต่างกันเยอะจังเลย ระหว่างกระทิงดุกับกล้วยหอมเลยนะ คือเขาฉายานี้จริงๆ เพราะเขาเป็นประเทศที่ส่งออกกล้วยหอมเยอะนะครับ แต่คงจะใช้กล้วยหอม พิฆาตอะไรเงี้ยมันก็คงจะ แปลกๆ โอเคครับก็เป็นเรื่องโจ๊กขำๆ แต่ว่าสกอร์ที่ออกมาไม่ขำนะฮะสำหรับชาวคอสตาริกา เอ้าสเปนเนี่ยดีกว่าแน่นอน แล้วก็ เออก่อนก่อนแข่งอ่ะคนก็ยังคิดว่า ว่ามันจะออกมายังไง เพราะสเปนชุดนี้ใช้นักเตะเด็กซะเยอะ แถมในตำแหน่งของกองหลังเนี่ยครับ ในในผังของกราฟิกอ่ะมันขึ้นมาว่าเอาเซอร์จิโอ บุสเกตลงไปเล่น คู่กับลาปอตแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันเป็นโรดี้นะฮะเขาใช้โรดี้ยืนเป็นกองหลังคู่กับเอมริลาปอตแล้วก็บุสเกตก็ยืนอยู่ข้างหน้ากองหลังสองคนนี้เหมือนเดิม ส่วนแผนการเล่นเนี่ยคือเป็นสไตล์ ติกิตะกะนะฮะติกิตะก้านะก็คือ สเปนนี่ถอดแบบในยุคที่ประสบความสำเร็จในปี สองพัน โลก สองพันสิบ ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็สไตล์ของเอริเก้อย่างที่บอกเขาว่าชัดเจนว่าเขาต้องการเล่นบอลเท้าสู่เท้าเป็นหลัก การที่ ดี เค อาร์ ไม่ติดมาก็นี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับ แล้วก็โหถล่มกระจุยกระจายถ้าผมอ่านหมดนี่ก็เสียเวลาเหมือนกันแต่จะอ่านให้ฟังอยู่ดี พูดทำไมนะฮะ เปดี้ครับจ่ายให้โอโมยิงไปมันก็ฉลับกองหลัง แล้วก็เขาก็พักบอลก่อนส่วนก่อนที่จะยิงด้วยขวานำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากนั้นเอาบาร์ครับเปิดเข้าเขตโทษอาเซนซิโอวิ่งเข้ามาที่จุดนัดพบยิงฟึบเข้าไป สองศูนย์ นี่ไปแบบเร็วๆเลยนะ ลูกที่สามเป็นลูกที่จุดโทษครับออสการ์ดูอาเต้ครับทำฟาวใส่จอร์ดี้อาบาในกรอบเขตโทษ แล้วก็เฟอร์นันตอเรสเนี่ยก็ยิงเข้าไปนำไปเป็นสามประตูต่อศูนย์จบครึ่งแรกสกอร์นี้คือ จ่อยเลยครับคอสตาริกาคอสตาริกาเนี่ยเล่นเหมือนลิงชิงบอลเลยวันนี้ เป็นลิงชิงบอลที่ไม่ได้บอลเลยสเปนครองบอลแบบโอ้โหห่างชั้นมากเดี๋ยวไปให้จบเจ็ด เจ็ดลูกก่อนครึ่งหลังมาครับนาทีที่ห้าสิบสี่เฟอร์นันโตเรสก็ได้บอลในกรอบเขตโทษบริเวณกรอบหกหลาคือเขาหันหลังให้ประตูนะแล้วก็พลิกตัวหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยแล้วก็ยิงเข้าไปนำไปเป็น สี่ศูนย์ จากนั้นโมราต้าเปิดบอลทางซ้ายครับกลับมาให้เป็นกาบี้กาบี้ก็ยิงเฉือนๆเข้าไปชนเสาเข้าอย่างสวยเลยครับ ห้าศูนย์ เด็กคนนี้ไม่กลัวอะไรเลยนะผมว่ามันเจ๋งจริงเลยนะจากนั้นนาทีที่เก้าสิบโอ้ยังไม่จบอีกเคโลนาบาสครับก็ปัดบอลมาเข้าทางคาร์ลอสโซแลครับที่ซ้ำเข้าไป หกศูนย์ นึกว่าพอแล้ว เก้าสิบบวกสาม ครับโมราต้าก็ทำชิ่งโอโมหลุดไปทางซ้ายแล้วก็ยิงด้วยซ้ายปั่นสวยๆเข้าไป เจ็ดศูนย์ นาบาสรับเละเลยครับ กล้วยหอมกระทิงกินกล้วยไปเจ็ดลูกโอ้โหขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงนะมีคะแนนเท่ากับญี่ปุ่นแต่ว่าประตูได้เสียนั้นดีกว่าสนุกแน่นอนเพราะเยอรมัน ไปแพ้ สเปนครองสถิติครองบอลต่อเกมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลกเลยครับหลังจากแมตช์เมื่อคืนนี้ครองบอลไป แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนคอสตาริกาครองบอลไปเพียง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าแน่นอนมันต้อง balance กันอย่างนี้ โอ้โหสู้ไม่ได้เลยแล้วกาบี้ขออภัยกาบี้เนี่ยเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดเป็นอันดับสามในศึกฟุตบอลโลกครับอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นของเปเล่ครับส่วนอันดับสองนู่นเลยปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบนู่นมานูเอลโรซาสไม่รู้จักแน่นอนผมก็ไม่รู้จักนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนๆคงจะเจอรูป แล้วกาบี้เนี่ยใส่เบอร์เก้านะ หลายคนก็บอกเอ้ยทำไมเป็นกองกลางทำไมใส่เบอร์เก้าวะอะไรทำไมไม่ให้กองหน้าอย่างโมราต้าหรือกองหน้าตัวเป้ามันมีพอผมเห็นกาบี้ใส่เบอร์เก้าผมรู้สึกว่าผมนึกไปถึงครั้งแรกที่ผมเชียร์ที่ผมเจอสเปนเจอทีมสเปนแล้วผมก็ตัดสินใจเชียร์ บาร์เซโลนาเพราะผู้ชายคนนี้เลยครับโจเซฟกวาดิโอลาในฟุตบอล ฟุตบอล โอลิมปิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง โจเซฟกวาดิโอลาเนี่ยใส่เบอร์เก้าเหมือนกันเลยแต่เล่นกองกลางนะตอนนั้นผมก็ไม่รู้หรอกว่านักเตะต้องใส่เบอร์อะไรเนี่ยแล้วเห็นกาบี้เนี่ยบอกเหมือนเลยครับ เขาเหมือนถอดแบบเป๊ปตอนนั้นเลยแต่ว่ากาบี้เนี่ยเล่นตำแหน่งที่สูงกว่าสูงกว่ากวาดิโอลาเพราะเล่นเป็นตัวรุกแท้ๆเลยโหแล้วเล่นบอล เหนือมากทั้งการจ่ายการยิงคือแบบมันเกินอายุจริงๆครับกาบี้ก็ น่าเชียร์จริงๆครับเป็นทีมที่เล่นได้สนุกเพราะนัดแรกมา เจ็ดศูนย์ เนี่ยแล้วนัดต่อไปก็ขออภัยผมไปกดปิดซะละคืออันดับตารางคะแนนเนี่ยสเปนเนี่ยมีสามคะแนนแต่ประตูได้เสียบวกเจ็ดแล้วล่ะญี่ปุ่นครับบวกหนึ่งมีสามคะแนนอีกสองทีมเยอรมันเยอรมนีกับคอสตาริกาก็นัดหน้าเนี่ยสเปนจะเจอกับเยอรมัน แล้วก็ญี่ปุ่นจะเจอกับคอสตาริกาคู่ญี่ปุ่นคอสตาริกาเนี่ยผม มันก็คงเดาเราก็คงเชียร์ ญี่ปุ่นนะในฐานะทีมเอเชียนะแต่ก็ต้องรอดูว่าจะจะทำได้เหมือนที่ชนะเยอรมันได้ไหมแต่สเปนเยอรมันเนี่ยคู่นี้สนุกแน่นอนเพราะเยอรมันต้องแบบ แพ้มานัดแรกมันหลังพิงฝาแล้วเจอสเปนผมว่าสเปนเล่นบอล control อย่างเงี้ยครับนัดหน้าสนุกแน่นอนโอเคครับและนี่คือเรื่องราวของฟุตบอลโลกในนัดที่สิบเอ็ดครับสเปนเจ็ดคอสตาริกาศูนย์สวัสดีครับ